สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูแนวทางการต่อหัวลากไฟฟ้าเข้ากับรถวิลแชร์นะครับซึ่งข้อมูลในการทำคลิปขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีญาติพี่น้องนะครับหรือว่า สำหรับคนพิการเองนะครับที่อยากจะทำหัวลากแล้วก็ต่อเข้ากับวิลแชร์นะครับทุกท่านก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับน่าจะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้อง FC หลายๆท่านนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการตั้งศูนย์นะครับผมจะตั้งศูนย์อย่างไรนะครับตั้งล้ออย่างไรมันถึงจะอยู่กึ่งกลางของวิลแชร์นะครับก็จะมีเทคนิคนำมาฝากพี่น้อง FC นะ คือคนที่ได้ความรู้จากตรงนี้ไปผมไม่อยากนะครับผมพูดตรงๆนะไม่อยากให้ไป คิดเงินราคาสูงๆราคาแพงๆกับคนที่พิการนะครับเพราะว่าผมเห็นผมพูดตรงๆนะครับสำหรับคนที่พิการนี่ข้าวของของคนพิการนะครับราคาจะสูงกว่าคนปกติทั่วไป 2-3 เท่าตัวนะครับพี่น้อง FC นะ ก็คือไปบีบเอาเงินจากคนพิการเพราะว่าคนพิการเขาไม่มีทางเลือกไง เขาก็ต้องซื้อนะครับเขาก็ต้องซื้อเขาก็ต้องจ่ายนะครับผมไม่อยากให้สังคมเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นนะครับวันนี้ก็เอาแนวทางมาให้นะครับสำหรับหัวลากไฟฟ้าที่จะเอามาต่อเข้ากับวิลแชร์นะครับก็นี่แหละนะครับจุดต่อตรงนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับแกนตรงกลางเป็นเหล็กก็จริงครับแต่ว่าจุดที่ผมยึดมันเป็นอลูมิเนียมนะ ดังนั้นเราจะทำการยึดเข้าไว้นะครับออกแบบโครงสร้างมาแล้วก็ยึดไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางส่วน การค้ำยันนะครับผมก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับในส่วนของการค้ำยันก็มีเทคนิคการค้ำยันอยู่นะครับวันนี้ผมจะเอานะครับแม่เหล็กมาดูดให้ดูนะครับนี่นะครับแม่เหล็กมันไม่ติดนะตรงจุดยึดนะครับมันจะมีโครงเหล็กผสมกันกับโครงอลูมิเนียมนะครับสำหรับหัวลากวิลแชร์นะครับ ตรงนี้เราต้องรู้นะครับก่อนที่เราจะต่อนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับตรงข้างบนนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับพี่น้อง FC นะแขนลากเดิมเป็นอลูมิเนียมนะครับจะมีเหล็กเฉพาะชุดแผงคอเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับไอ้เหล็กพวกนี้นะครับบางทีมันรับน้ำหนักไปมันอาจจะแตกก็ได้นะครับถ้าเป็นเหล็กหล่อถ้าเป็นอลูมิเนียมหักง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง FC นะก็นะครับวันนี้ยึดไว้เป็นแนวทางก่อนเฉยๆนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับเห็นแนวทางการต่อหัวลากวิลแชร์แล้วนะครับอันนี้ก็คือแนวทางนะครับหลายๆท่านดูออกดูเป็นแนวทางได้นะครับเราก็มาดูที่ศูนย์ล้อนะครับอันนี้ศูนย์ล้อนะครับเห็นไหม เราตั้งฉากศูนย์ล้อด้วยระดับน้ำแบบนี้นะครับอันนี้เราก็พยายามตั้งให้มันกึ่งกลางที่สุดแล้วนะครับสำหรับหัวลากนะครับ ทีนี้นะครับหัวลากนะครับมันมีพิกัดอยู่ด้วยนะครับมันต้องขึ้นรถพ่วงข้าง3ล้อนะครับมันจะยาวเกินไปไม่ได้นะครับสั้นเกินไปก็ไม่ได้นะครับตรงนี้วิธีการหาจุดกึ่งกลางนะครับก็คือผมจะวัดแบบนี้นะครับทั้งสองข้างซ้ายขวาจะต้องเท่ากันนะครับทั้งสองข้างซ้ายขวาจะต้องเท่ากันนะ ทีนี้ มันก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเอานะครับหน้าสั้นหน้ายาวนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ คนตัวเล็กตัวผอมด้วยนะครับว่าจะขึ้นรถยากไหมนะครับแล้วก็ในรถคันนี้พิกัดนะครับจะต้องไม่เกินเมตร20เมตร30นะครับพี่น้อง FC นะความยาวฐานล้อหน้าไปสุดฐานล้อหลังนะครับ จะต้องอยู่ประมาณนี้อันนี้เราก็พยายามนะครับออกแบบให้มันขึ้นรถพ่วงได้นะครับพี่น้อง FC นะเขาก็จะมีรถพ่วง3ล้อนะครับ สำหรับคนพิการอยู่นะครับทีนี้เมื่อเราทำการวัดได้กึ่งกลางแล้วเราก็ล็อกไว้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นล็อกตำแหน่งไว้อันนี้แค่แต้มๆไว้นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ล้อก็ต้องได้นะครับทุกท่านศูนย์ของ ตัวพ่วงนะครับก็ต้องได้เหมือนกันนะครับศูนย์ของตัวพ่วงเราก็จับตรงนี้ นะครับเราก็ต้องจับตรงนี้นะครับถ้าข้างใดข้างหนึ่งมันต่ำเราก็พยายามลองขึ้นมานะครับลองล้อขึ้นมาให้มันได้ฉากนะครับพี่น้อง FC นะ ฐานต้องได้ฉากด้วยนะครับแต่ ก็ต้องเข้าใจละนะครับเหล็กที่ผมดัดมาทำตัวยึดแผงคอนะครับ มันบิดนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเดี๋ยวเราก็ต้องหาศูนย์ให้มันได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับฐานตรงนี้ก็ได้ศูนย์นะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ มุมกล้องมันอาจจะเอียงสักนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับนี่นะครับ ซูมให้ดูนะครับฐานล้อได้ฉากฐานล้อกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางระหว่างพ่วงนะครับแล้วก็ฐานของตัวพ่วงก็ต้องได้ฉากแบบนี้นะครับเมื่อเรา นำมาต่อกันเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับก็ถือว่ากึ่งกลางแล้วล่ะนะครับแฮนด์นะครับใครชอบ ชิดชอบห่างนะครับก็สามารถปรับตั้งตรงคอได้นะครับ เราวางตำแหน่งตั้งแต่แรกเลยเอาคนพิการมานั่งเลยนะครับเอาเจ้าตัวมานั่งเอาให้เขานั่งสบายที่สุดเขาขึ้นลงได้ง่ายๆนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ สำหรับผมนะครับผมก็นะครับให้คนพิการนะครับหรือว่าเจ้าของรถนะครับมานั่งทดสอบดูแล้วนะครับเขาบอกว่าเอาตำแหน่งนี้เหมาะสมแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ว่าเอายางหลังมาใส่แล้วทีนี้ก็จะทำการแก้องศาใหม่นะครับก็คืออาจจะเป็นงุ้มหรือ หงายแฮนด์นะครับก็ว่ากันไปอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องก็นี่แหละนะครับแนวทาง สำหรับการต่อหัวลากวิลแชร์นะครับที่เหมาะสำหรับคนพิการนะครับการต่อหัวลากนะครับก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกด้วยนะครับเพราะว่าไอตัวแบตเตอรี่นี้นะครับมันมีโอกาสที่จะพังได้ง่ายๆนะครับถ้าหากว่าเราไม่ถอดแบตนี่ไฟมันอาจจะลัดวงจรก็ได้นะครับไฟมัน over นะครับทุกท่านนะอันนี้กึ่งกลางแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ อาจจะไม่กลางเป๊ะ 100% ก็ นิดๆหน่อยๆก็ถือว่ารับได้นะครับทุกท่านอันนี้นะครับ จับฉากนะครับดูดีๆนะครับจับฉากทุกส่วนเลยนะครับจับระดับน้ำ นี่แหละนะครับ ล้อก็จับนะครับ นี่แหละนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่นำมาฝากพี่น้องในวันนี้นะครับเอาล่ะนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะพาพี่น้อง FC นะครับไป ทำการเทสนะครับเมื่อเราต่อเข้ากับตัวรถเพื่อเชื่อมจุดยึดไว้เป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็คือนะครับเจ้าตัวใช้งานนะครับทดลองใช้งานนะครับว่าขึ้นรถพ่วงได้ไหมนะครับถ้าขึ้นไปแล้วมันพ้นหรือเปล่านะครับอันนี้เราออกแบบมานะครับเหลือช่วงท้ายไว้นะครับทุกท่านให้มันพ้นดูอยู่นะครับ นี่นะครับวันนี้ใช้งานจริง อันนี้ทดลองจริงนะครับยังไม่ได้ใช้งานจริงอันนี้แต้มเด็กไว้นะครับเป็นแนวทางเป็นจุดยึดนะครับอันนี้เขาก็บอกว่าโอเคได้แล้วล่ะนะครับทีนี้ก็เหลือเพียงแค่ว่าจะต้องมาตัดเนี่ยไอ้ด้านข้างตรงนี้นี่ตรงที่เขาบอกเนี่ยต้องตัดออกไม่งั้นเขาจะขึ้นเบาะรถไม่ได้นะครับนี่นะครับก็ การต่อพ่วงข้างวิลแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับอันนี้ พี่ชายคนนี้นะครับก็เป็นช่างรุ่นเดียวกันกับผมนะเรียนจบช่างรุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเขามาเกิดอุบัติเหตุนะครับถอยหลังลงมาแบบไม่มีเบรกนะครับแขนขาไม่มีแรงนะครับแต่ก็พอประคองพอขับรถได้นะครับพี่น้อง FC นะนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเราออกแบบมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมาะแล้วนะครับเพียงแต่เขาบอกว่า อยากให้เชิดหน้าขึ้นอีกนิดนึง